สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่อง Path Analysis Tool นะครับ หรือเครื่องมือในการวิเคราะห์อิทธิพลเส้นทาง สำหรับ หัวข้อที่ผมจะทำนี้นะครับ จะเป็นคลิปต่อเนื่องจากคราวที่แล้วนะครับ Hayes PROCESS นะครับ ซึ่งตัว Hayes PROCESS นั้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการวิเคราะห์ Path Analysis ที่เป็น observable ครับ ก็คือตัวแปร ที่ สามารถสังเกตได้นะครับ ในการวิเคราะห์ Path Analysis Model นะครับ โดยที่ตัว Hayes นะครับ Process เนี้ยสามารถทดสอบตัวแปรกลางกับตัวแปรกำกับได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ การที่จะใช้ตัว มาโครนะครับของ Process นั้น ก็มีให้ใช้ฟรีนะครับ เราก็ไปดาวน์โหลดนะครับในเว็บไซต์นะครับ ตัว processmacro.org นะครับ เราก็จะเห็นว่าดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับเขาก็จะไปที่หน้าต่างของตัวดาวน์โหลด เราก็มาเลือกด้านล่างครับ ก็ดาวน์โหลด from the resource hub นะครับ ซึ่งเราก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยนะครับ Calgary นะครับ Calgary นะครับ เราก็มาที่ Resource Hub นะครับ จากนั้นนะครับในหน้าต่างตัวนี้นะครับ เราก็จะเลื่อนลงมาเรื่อยๆ จะเจอคำว่า Data Process 4.3 นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ พอ unzip นะครับแตกไฟล์ออกมาก็จะมี นะครับให้เลือกทั้งโปรแกรม RSAT แล้วก็ Stata นะครับไม่ใช่สิ <laughs> โปรแกรม RSAT แล้วก็โปรแกรม SPSS นะครับ จากนั้นก็นะครับมาดูในโฟลเดอร์นะครับที่เราจะใช้กันก็คือใน โปรแกรม SPSS นะครับ เราก็จะมีตัว Custom นะครับ Dialog Builder นะครับ เราก็จะมีตัว Process ตัวนี้นะครับซึ่งตัวนี้เราก็จะนะครับเอาไปใช้ install นะครับ การ install ก็เป็น extension นะครับ utility แล้วก็ install custom dialog นะครับ ก็เลือกตัว process เข้ามานะครับ แล้วก็ open นะครับ ก็จะเป็นการติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เมื่อทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วตัว process นะครับของเขานะครับอันนี้ยังเป็น 4.2 อยู่นะครับ แต่ว่าเราดาวน์โหลดมาเป็น 4.3 นะครับ ของฟรีนะครับ อย่าไปบ่นมาก <laughs> จากนั้นมาที่ Analyze ครับ เลือก Regression เลือก Process 4.2 นะครับ เราก็จะเห็นหน้าต่างรูปตัวนี้ขึ้นมานะครับ ในเว็บเขาบอกว่า 4.3 นะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็น 4.2 beta นะครับ เราก็เปิดข้อมูลนะครับแล้วก็ใส่ตัวแปรเข้าไปนะครับ ซึ่งนะครับในการที่จะวิเคราะห์ตัว process นะจะต้องมีเอกสารตัวหนึ่งคู่กันนะครับ ก็คือโมเดลของเขาครับเขาเรียกว่าเป็น model template for process นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นตัวที่ระบุว่าเราจะวิเคราะห์นั้นเราจะใช้ model number อะไรนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ number 1 นะครับ ซึ่งโมเดลของเขาจะมีนะครับมี ไฟล์ที่ผมมีเนี่ยจะถึงโมเดล 74 นะครับ แต่ว่าในตัว เวอร์ชันนะ 4.3 เนี่ย มีทั้งหมด 90 90 ประมาณ 90 กว่าโมเดลนะครับ แสดงว่ามันมีโมเดลเพิ่มใหม่นะครับ โมเดลเพิ่มใหม่เข้าไปอีกนะอีก 2 20 กว่าโมเดลนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ ผมก็นะเราพูดถึงโมเดลหนึ่งก่อนนะครับ <laughs> อย่าไปดูโมเดลอื่นนะ เอาง่ายๆก่อนนะโมเดลหนึ่งนะครับ โมเดลหนึ่งนั้นนะครับ ผมก็สมมุติง่ายๆก็คือส่วนสูง ทำนายน้ำหนัก โดยมี mod เป็น เพศนะครับ เพศชายนะครับ ผมก็ y ก็คือน้ำหนักครับ x ก็คือส่วนสูงนะครับ ตัว moderator ก็คือ male นะครับ จากนั้นนะครับตัวนี้จะต้องระบุเป็นโมเดล number 1 นะครับ number 1 นะครับ จากนั้นก็ทำการวิเคราะห์นะครับ อันนี้เป็น output ที่ได้นะครับ ตัวเลขยังเป็น 4.2 อยู่นะครับ ยังเป็น 4.2 อยู่นะครับ เขาก็จะระบุว่าเป็นโมเดลที่ 1 y เป็นน้ำหนัก x เป็นส่วนสูง แล้วก็มีตัวแปร mod เป็น อะไรครับ male นะครับ ตัวอย่างมี 102 นะครับ จากนั้นก็วิเคราะห์นะครับ ได้อันนี้เป็น output นะครับ เขาจะให้เป็นตัว text นะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ลองทดสอบ ในโปรแกรม SPSS ดูโดยวิเคราะห์ด้วย regression ผลการทดสอบผมว่ามันเหมือนกันนะครับ โมเดลก็เหมือนกัน R ได้เท่าไหร่ครับจุด649 นะครับ R square จุด422 นะครับ ถ้าปัดเศษขึ้นมาก็เท่ากันนะครับ ตัว อันนี้เป็นอะไรครับ MSE นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น SEE นะครับ อันนี้ค่า F เท่ากันนะครับ อันนี้เป็น mean square นะครับ mean square ตัวนี้ข้างล่างครับ mean square error ก็คือตัวนี้นะ 97 นะครับ mean square error ส่วน F นั้นได้ 23.8 นะครับ แล้วก็ sig ด้วยนะครับ sig ด้วยนะครับ sig เหมือนกัน จากนั้นมาดูผลของโมเดลผลของตัวแปรนะครับ constant เท่ากันครับ constant เท่ากันนะ ถ้าปัดทศนิยม 3 ตำแหน่งก็เท่ากันนะ standard error ก็เหมือนกันครับ t ได้เท่ากัน นะครับ ค่า ต่อมาส่วนสูงครับ ส่วนสูงได้ 1.10 เท่ากันนะครับ ค่าสัมประสิทธิ์ก็ได้เท่ากัน ตัวนี้เป็นทศนิยม 4 ตำแหน่งนะครับ ค่า t ตัวนี้ไม่ให้ standard มานะ ตัวนี้ไม่ให้ค่า standard มา ให้เฉพาะตัว ค่าสัมประสิทธิ์ unstandard นะครับ standard เขาให้มาไหม ไม่มีนะครับ ไม่มี ความต่างนะครับก็คือนะครับ ตัว lower นะครับ lower limit นะครับ upper limit นั้นนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้เลือกฟังก์ชันของเขานะ เขาก็มีให้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ CI confidence interval นะครับเขาก็ให้เหมือนกัน แต่ว่าในฟังก์ชัน SPSS ผมไม่ได้เลือกนะครับ ตัวนี้ก็สามารถคำนวณได้ใน SPSS นะครับ ตัวที่จะต่างกันนะครับก็คือ ในผลของ process จะไม่มีค่า standard นะครับ จะให้ค่า unstandard มานะครับ เพราะตัวนี้ก็คือ ค่าสัมประสิทธิ์ จากนั้นก็ SE นะครับ standard error ก็ค่า t แล้วก็ p value แล้วก็เป็น lower bar กับ upper bar นะครับของ confidence interval ก็คือค่าสัมประสิทธิ์ตัวนี้นะครับ lower กับ upper นะครับ ซึ่งนะครับถ้าไม่ค่อมศูนย์นะครับ มันก็จะ significant นะครับ อันนี้ก็คือตัว ผลนะครับ ทีนี้ ตัวของ process ก็จะมีการทดสอบของ highest order นะครับ unconditional interaction นะครับ แล้วก็มีตัวอะไรอีกครับ condition effect นะครับ condition effect ซึ่งนะครับ ถ้าดูนะครับว่ามันเป็น mod ไหม มันก็ดูตรงที่ตัวนี้ครับ interaction term นะครับ ซึ่งก็ถือว่า sig นะครับ ก็แสดงว่าเป็น mod นะครับ อันนี้ก็คือการทดสอบเปรียบเทียบนะครับ ระหว่าง process กับ regression นะครับ ถามว่า มันสะดวกไหมนะครับ มันก็ไม่ต้องเตรียมตัวแปรครับตัวนี้ไม่ต้องเตรียมนะ อันนี้ต้องมาเตรียมตัวแปรก่อนระหว่าง male กับส่วนสูงนะครับ แล้วก็ค่อยทดสอบนะครับก็สามารถให้ผลเหมือนกันนะครับ ให้ผลเหมือนกัน ทีนี้นะครับ นอกจากตัว process เนี่ยนะครับ process macro เนี่ยนะครับ มันจะให้ output มาแล้วมันยังให้ตัวนะครับ ตัวกราฟ scatter plot นะครับ ซึ่งก็จะให้เป็น syntax แล้วเราก็มารันนะครับใน syntax ใน SPSS ก็จะได้กราฟแบบนี้ ที่จริงน่าจะทำเป็นลายมากกว่านะ ทำเป็นลายมากกว่า ซึ่งมันก็จะดูง่ายนะครับ แต่ว่าเรา edit กราฟได้นะฮะเดี๋ยว edit กราฟเดี๋ยวลองดูลองเล่นดูนะครับ ทีนี้มาลองเล่นดูนะฮะก่อนอื่นนะครับ เราก็ไปที่เว็บไซต์นี้ก่อนนะครับ process macro นะครับ .org นะครับ เราก็จะได้หน้าต่างตัวนี้มานะครับ หน้าต่างอายุเยอะแล้วนะเนี่ย <laughs> นะครับ เขาก็นะฮะทำ process macro ให้เราได้ใช้นะครับ ก็ ดาวน์โหลดครับ จากนั้นนะครับ ก็มาถึงตรงนี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดนะครับตัวฮะคลิกต่อครับ ก็มา Result Hub นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา เราจะเห็นตัวนะครับดาวน์โหลด process ตัวนี้ก็คลิกนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้ทันทีนะครับ คลิกก็ดาวน์โหลดได้ทันที แต่ทีนี้นะครับผมโหลดมาแล้วนะครับ แล้วก็คลิกดาวน์โหลดนะครับเขาก็จะให้ดาวน์โหลดนะครับขึ้นมาทันทีนะครับ ซึ่งนะครับเราก็สามารถที่จะ unzip นะครับ แล้วก็ไปติดตั้งนะครับ ทีนี้เวลาติดตั้ง เราก็ต้องเปิดโปรแกรม ตัว นะครับSPSS มาก่อนแล้วเลือกที่ extension เลือก utility แล้วก็ install นะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกตัวนะครับตัว process นะครับ แล้วก็ open นะครับ ผมเปิดไปแล้วก็นะเรียบร้อยติดตั้งนะครับ ก็ไม่ยากครับใช้งานง่าย นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ ในการวิเคราะห์นะครับ ตัว ปกตินะครับ ปกติใน SPSS เราต้องสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมระหว่างตัวแปรก่อนที่จะทดสอบนะครับ โดยถ้าเราทดสอบตามโมเดลที่1นะคำว่าโมเดลที่ 1 คือโมเดลเนี้ยครับ โมเดลเนี้ย นะครับส่วนสูงส่งผลต่อน้ำหนัก แล้วก็มี mod เป็นเพศชายนะครับตัวแปรเพศนะครับ เราก็ต้องเตรียมตัวแปร mod ก่อนนะครับ mod ก่อนนะ เวลาเตรียมตัวแปร mod ก็นะครับตัวแปร เพศกับส่วนสูงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาดูที่ regression นะครับ analysis linear นะครับโมเดลก็นะครับที่เราจะใช้ก็คือตัวแปรตามเป็นผม reset แล้วกัน นะครับ ตัวแปรตามเป็นน้ำหนักครับ ตัวแปรส่วนสูงก็เป็นตัวแปร x นะครับ มี เพศเป็น mod นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นปฏิสัมพันธ์ร่วมนะครับ ระหว่างเพศกับส่วนสูงนะครับ จากนั้นก็ตอบโอเคครับ ซึ่งเราก็จะได้ ผลของ output ก็คือตัวนี้ครับ ได้มานะครับ ซึ่งก็นะครับเหมือนกัน ทีนี้ในกรณีของตัว process macro นะครับ เราก็มาที่ตัวนี้ process นะครับ จากนั้นหน้าต่างของ process ก็จะปรากฏขึ้นนะครับ ผม reset ก่อนนะครับ ตัวแปรตาม y ก็คือน้ำหนัก ตัวแปร x ก็คือส่วนสูงครับ ส่วน mod ก็คือตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ mediator นะ มันเป็น mod นะครับ mediator ก็ตัวแปรกลางนะ แล้วก็มีตัวอะไรครับ male นะครับ ตัวนี้จะต้องเลือกเป็นโมเดล1นะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูนะเวอร์ชันปัจจุบันเนี่ยมี number model อยู่ 92 โมเดลนะครับ ดังนั้นนะครับเวลาเราจะวิเคราะห์เราต้องมีคู่มือเขาก่อนนะ ต้องรู้ก่อนว่านะโมเดลที่เราจะวิเคราะห์นั้นมีโมเดลรูปแบบไหน อย่างเช่นตัวอย่างที่ผมกำลังทดสอบอยู่เนี่ยเป็นโมเดล1ครับ นะเป็นโมเดล1นะครับ ช่วงความเชื่อมั่น 95% นะครับก็คือปกตินะครับ bootstrapping 500 นะ 5,000 5,000 นะครับ ปกติเนี่ยเขาใช้เท่าไหร่ครับ ตามบทความตีพิมพ์เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นบทความตีพิมพ์ของชาวจีนคนหนึ่งเขาพูดถึงการจำนวนของ bootstrapping ก็ประมาณ 800 up นะครับ 800 ขึ้นไปถือว่าใช้ได้ ถ้าเป็นของกลุ่มผู้ใช้ M+ นะครับ ก็จะใช้ 10,000นะครับ แต่ว่า default ของตัวนี้ที่ 5,000 ผมว่าก็โอเคนะครับไม่เป็นไร ทีนี้มาดูนะครับ ตัวนี้เราเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มี option นะครับ มี option นะครับ เราจะเห็นว่า มันก็มี option นะ ผมก็อยากจะได้ตัวเนี่ย generate code นะครับ เกี่ยวกับ interaction นะครับ continue นะครับ continue จากนั้นก็ตอบโอเคครับ รอสักพักหนึ่ง มาแล้วครับ เขาก็จะระบุนะครับตัว process นะครับ process ทีนี้นะครับ ก็ระบุว่าโมเดลที่เราวิเคราะห์นั้นก็คือ M1 ข้อ คือน่าจะมีกราฟเนาะดูสิของฟรีก็ยังอยากได้เพิ่ม <laughs> น่าจะมีไดแกรมนะไม่มีนะฮะ เราต้องใช้ไดแกรมของเขาเพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือโมเดลที่1นะครับ ก็คือโมเดลที่เราดูนั่นแหละ มี y เป็นน้ำหนัก x เป็นส่วนสูง แล้วก็ male เป็น mod นะครับ mod อันนี้ก็คือผลที่ได้จะเห็นว่าเหมือนกันนะ เหมือนกันนะครับ เท่ากันนะครับ เท่ากัน ทีนี้นะครับ เมื่อกี้ผมเลือก option เกี่ยวกับตัว ทำ syntax นะครับทำ syntax ก็คือเขาก็จะให้ syntax ตัวนี้มานะครับ เขาให้ syntax ตัวนี้มานะครับ แล้วก็ copy ครับ คัดลอกครับ คัดลอก syntax ตัวนี้นะครับ ก็ edit copy นะครับ copy จากนั้นนะครับไป file new ครับ เลือก syntax ครับ นะครับ หน้าต่าง syntax ก็เป็นแบบนี้นะ แล้วก็วางคำสั่งไป นะครับ จากนั้นนะครับเราก็รัน คำสั่งนะครับ จะเห็นว่าให้กราฟมาแล้ว นะครับ ให้กราฟมา ทีนี้นะครับ เขาให้เป็นพอตกราฟอะนะครับ ถ้าได้เป็น linear เป็น line เนี่ยมันจะดีมาก เราก็ edit กราฟนี้อีกรอบหนึ่งครับ นะ edit กราฟอีกรอบหนึ่งก็เป็น อะไรครับ เลือกนะครับ ต้องเลือกก่อน เอาตัวนี้เนี่ยนะครับ ตัวสีแดงนะครับ ได้ไหม นะครับ ได้เป็นสมการตัวใหญ่นะครับ เราน่าจะทำกราฟตัวอะไรนะ เราน่าจะทำกราฟตัวนี้ได้นะครับ ไม่ได้นะ สงสัยต้องไปทำกราฟเองข้างหน้านะ มันน่าจะโยงเส้นได้นะครับ ถ้าโยงเส้นมันจะเป็นคล้ายๆภาพตัดกันนะครับ ภาพตัดกันก็คือลักษณะแบบไหน คล้ายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ใน ไม่มีเส้นนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะเส้นตรงแบบนี้ มันจะตัดกันนะครับ มันจะตัดกัน มันจะตัดกัน น่าจะต้องไปทำใน PowerPoint นะครับ ได้กราฟที่ตัดกันนะครับ ก็คือ เป็นมอดนะครับ เป็นมอดนะครับ เราก็นะครับ สามารถที่จะสร้างเป็นกราฟได้นะครับ สร้างเป็นกราฟได้ ก็นะครับ อาจจะขาดไปนิดนึงเนาะ <laughs> ถ้าเป็นกราฟเส้นนะครับ ก็คือเราอาจจะไปทำใน PowerPoint ก็ได้นะครับ แล้วก็ลากเส้นเอง เพราะว่าเขาให้จุดมาแล้วนะครับ เขาให้จุดมาแล้วเส้นสีฟ้า 1 เส้น แล้วก็เส้นสีแดงนะครับ เส้นสีแดงคือเพศชาย เส้นสีฟ้านี่ก็คือเพศหญิงนะครับ จะเห็นว่า หมายความว่าไง หมายความว่าถ้าเป็นเพศชายครับ เพศชาย เพศชายนะครับ ตัวสูงเพิ่มขึ้นนะครับ น้ำหนักจะลดลง <laughs> เพศชายนะครับ ตัวสูงเพิ่มขึ้น น้ำหนักจะลดลง แต่ถ้าเกิดเพศหญิงล่ะนะครับ ตัวสูงเพิ่มขึ้น น้ำหนักจะเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราได้ผมจากการวิเคราะห์ โมเดลที่1นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลที่1 โอเค ลบ แล้วก็ยกเลิก โอเคครับ ก็เป็นนะครับ process macro โมเดลที่1นะครับ คลิปหน้าไม่รู้จะลองทำโมเดลที่2 โมเดลที่3 ดูไหมนะครับ ดูก่อนว่านะครับมันน่าสนใจไหมนะครับ บางครั้งมันก็น่าเบื่อนะครับ เพราะว่ามันเป็นโมเดลเฉพาะนะครับ อันนี้ก็เป็นโมเดลที่1นะครับ โมเดลที่ 1 ซึ่งจะเป็นทดสอบแบบ simple นะ simple ที่ โมเดลง่ายๆที่มี mod นะครับ ดังนั้นโมเดล 1 ก็จะง่ายสุดแล้วนะครับ โมเดลซับซ้อนก็จะเป็นโมเดลหลังๆนะครับ complex นะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราอาจจะลองดูก็ได้นะครับ ลองเล่นๆดูนะครับ ลองดู ของ process โมเดล 1 นะ โมเดล 2 ถ้าเกิดผมมีข้อมูลนะครับ ก็ลองเดี๋ยวลองดูว่าจะรันได้ไหมนะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ